สวัสดีครับอาโกสุริยุบานทาครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ ก่อนวันโชคดีของหลาย ๆ คน
เก้าหกศูนย์สี่ห้าเก้าหก
มันออกของหายจะได้บ่ว่า โอ้ยมันสิรอดบ่
บรรยากาศครับ วัดเนินกระบก ปลอดฟ้าปลอดฝนครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ปลอดฟ้าปลอดฝน ตอนนี้เพิ่นกำลังลุ้นกันอยู่ รถทัวร์ อันนี้อีก โอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ ทางนี้ก็รุ่นทางคุณก็รุ่น
เจ็ดสี่เจ็ดหกแล้ว
เหลือละพัน
อีกหน่วยเดียวอีกหน่วยเดียวมา
เหลือละพันอีกอีกละพัน สองวันนี้หมดประโยชน์แล้ว ตัวใหญ่ไม่มี
มาลุ้นน้ำเพิ่นครับพี่น้องครับ
มามามา อีกหน่วยเดียวอีกหน่วยเดียว
เพราะหกศูนย์ยังเหลือ เก้าหกศูนย์นี่
ยังกระซังเด็กขายลอตเตอรี่แล้ว ศูนย์หก
งามงามงามเด่นงามซื้อหนึ่งหก
ผู้เตรียมยาดมก็เตรียมแล้ว
โดนไปยกนึงแล้ว
เดี๋ยวไปดมนึงเนี่ย
เงียบเงียบเงียบ เจ้าจะไปบึ้งอันนั้นแหมมันสิหูจัก มันต้อง
มันก็เห็นมันมั่ว
มันต้องฟังมันจึง
พร้อมแล้ว
มา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วที่เราจะเฮ
โอ้ยเขาจะไปคะใช้กันอีกแล้ว
บอกคะ
เสียอีก
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเปิดไอ้นมมาเปิด
เงียบเงียบ
เปิดยาดมไว้
เปิดเปิดไอ้นมมา
บ่เห็นนะ
ฟัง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 อย่างเดียวฟังอย่างเดียว อย่าไปจ้องเบิ่งมันสิหูจัก
แปด แปดแปด แปดแปด
คือบอกแปดเก้าวะ
แปดแปดแปดอีนี่ออกอีนี่
คือบอกแปดเก้าวะ
โอ้ยดม ดม
ฮ่าฮ่าหกเจ็ดเจ็ดแม่
อืม
แปด
คือบอกแปดเก้าไปบอกแปดแปดนะ
วันนี้ถอยออกไปจะไปจะไปที่ล้มมาเสียถอยออกวันนี้พอถอยออกไปปั๊บ
อืม
ล้มหงายเกลือเรือเนาะ
สุยกักสุยเนี่ย
ที่ความผมมาที่ ที่ความโอ้ยขนลุกจะไปจะไป
สามแปดแปดสามตัวเลยบอก
ไปอีกแล้ว
เบาให้ฟังแม่สั่น
เบ้ามือเช้าก็เบ้าว่าหัดมาอยู่นี่ก็เบ้า
เออถามเนี่ยถามเนี่ยได้จักบาทบ่เนี่ย
ประมาณสองร้อย
โอ้ย
แปดแปด
แปดแปดหกห้า
เขาถืออยู่เดียวอยู่ดิ
รถ
บ่บอกให้ฟังแน่ว่าได้ซื้อ
เออ
ผมอยู่นี่ตอนนี้นี่ก็เลขสองนี่เลขสองเลขสอง
แหม่แหนเล็ก
ความฝัน
แล้วบอกให้ไปฟังบ่บอกให้ฟังเนาะ
โอ้ย
ซื้อเนี่ยว่าเป็น
อร่อยดี
เอาเต็มที่เลยล่ะ
เอออีพ่อว่าเอาแปดแปดอีพ่อต้องหก
นั่นน่ะแปดแปดเขาปัด
แปดแปดไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเออรถลั่ง
ซื้อแปดเก้าเก้าแปด
ดมเลย ลมยาเลยแมนเอ้าบรรยากาศมัน
เนี่ยไปซื้อได้นี่
เฮ้ยก็คือกันเลย
เจ็ดแปดสามแปดแปดโอ้ยสามแปดเก้าก็บอก
บอกสามแปดสามอ่ะแปดสามคืออะไร
เงียบกริบมิดจิลามีแต่สร้างชิดไปแล้วพุ่นอาลาดอาลาดแล้ว
ถอยขวบ
อืม
มันนำมาแปดแปดหกห้า
ไอ้ซิดแล้วฝัน
แปด
แปดหกห้าสองห้าสอง
ปืนมั้ง
ผู้ซื้อเป็นก็ได้
ไม่ของมันซื้อแต่แปดหกห้าจะซื้อ
บางทียังแต่แปดแปดกับเก่าบ่เอา
แปดแปดเน็ตกุ้มซื้อง่ายกระดอกแปดแปดไม่ได้กลับ
ที่เลือดไปแปดเก้าเป็นกูกระบอก
เออ
ได้พันกว่าสองพัน
บอกสามสามดีด้วยกัน
ตัวไหนบ่ซื้อมันก็หูจักเนาะ
มันเลยไปออกตัวพ่อ
มันเลยบ่ออกไง
มันเลยไปไปออกตัวก็ซื้อ
เพราะยังมันมาเรียกบอกว่าข้างเพิ่นตัวก็ว่าสิมาหกหกเจ็ดเจ็ด
อืม
หกเจ็ดเจ็ด
อืม
อ่า
มันดันไปออกแปดแปดสิพ่อ
สิไล่สุดก็บ่ไล่ไปโอ้ยตายตายตาย
อ่อนเก่าๆอ่ะหรือศูนย์ศูนย์
เด็กออกแปดแปด
บ่ไก่เลยสู้เที่ยสู้เที่ยงซะดิงวดใดก็งวดนั่นแหละพวมตัวเดียวลงตัวเดียวอยู่ห่วย
สุยหน้าสุยหลังอยู่ติ
ปาดว่าสิบ่บ่พลาดได้งวด
ว่าสิบ่พลาดลุย
สามแปดแปดนี่
ไม่พลาดในการซื้อแต่ว่าหลุยในการถูก
ว่าสิมีหก
หกกับมีเด้หกเนี่ยมันยาก
ป้าดเปิดอัดแปดเก้าเก้าแปดอัดมาเสร็จเลยเจ็ดแปดแปดเจ็ดอัด
เขาบ่
เก้าเก้าเจ็ด
เขาเขาบ่จ่ายแล้วทางเที่ยง
คือเบา
ไปแล้วกัดพี่โซบไปแล้วโอ้กัดลิ้นไปแล้ว <laughs> เราสิไปบ้าจังใดบัดนี้เอ้าไปแล้ว
ตัวถ้ามันถึงแล้ววันอื่น
อืม
แม่ว่าถึงมีกินเรื่องของ
อืม
แม่บ่ซื้อสองงวดแล้วเด้บ่ซื้อแม่เลยบ่ซื้อแม่เลยบวช
อืม ไปเบิ่งโพยโพยแล้วบัดนี้
น่ะ
นั่นโทรแล้ว รับทรัพย์แล้ว
เออ
เออแม่
อืม
เป็นแล้วพอแล้วเขาลุ้นกันอยู่นะเสียบคลิป
คักเนาะ
โอ้ยเอ้ยที่รักก็ถือเพราะที่รักได้บัดนี้
นะ
ที่รักก็ถือคือกันบ่ที่ผู้อยู่บ้าน
บอกไม่เท่า
โอ้บ่ไม่เท่า
ครับไม่เอาเลยว่าบอกว่าทะเบียนมันแปดแปดหกหาได้เหรอฟังมันมันกลมเหรอ
เออสิถือสิถือถือโตบ่สิซื้อถือโตบ่
เมื่อว่าซื้อแปดแปดก็ซื้อหกหาได้วางสิ
อืมอืม
ได้ใส่เพราะได้ใส่อยู่เท้า
โอ้เห็นงานที่เก่ากันละ
ตาซื้อซื้อตาซื้อลอตเตอรี่ตาซื้อลอตเตอรี่มัดไหล นี่มัดไหล ตาซื้อใต้ดินร้อยหนึ่ง
จะพันขอพันพัน
ร้อยหนึ่งได้เจ็ดพัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เลื่อนใช่อันเก้าแปดเก้าแน่ๆเราสามแปดเก้าหกตึงเลยเหรอ
เอา
อายุสองพัน
เอาตรวจแล้วบัดนี้พี่น้อง
สี่พันสองสิ
เอาพี่น้องครับ มวนซืนหัวแซวกันแล้ว
เขาบอกว่าสามสามกับแปดแปดมันตัวเดียวกันบอกให้นั่นซื้ออยู่
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับ ดีใจผู้เพิ่นได้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดโชคดีผู้ใด อันนี้ทางนี้ก็ ก็ อวยพรให้โชคดีต่อไป <laughs> ผู้มักเหรียญปาโกสุริโยบันทา บ่ค่อยได้เล่นครับ เอ้าขอบคุณทุกการติดตามพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ